สวัสดีจ้า พี่น้องเลิกงานมาหกโมงมืดตื้อๆเลยฝนตกกำลังหยุดเนาะพี่น้อง นี่เด้อมีผู้บ่าวเวียดหน่อยนะ <laughs> เลิกงานแล้วเฮาก็สิมาเฮ็ดกับข้าวกินต่อเนาะพี่น้องบ่ฮู้ว่ามีโอทีหรือบ่มีมื้อนี้ รอคำสั่งอยู่จ้า ตอนนี้มาหากินข้าวก่อน บรรยากาศกับฝนตกเปียกฝนตกหนัก แห้งมื้อนี้ ท้องฟ้าก็คือสิยังสิตกอีดอกพี่น้องเอ้ย เฮาก็สิพามาเบิ่งไอติมที่เฮาเฮ็ดไว้เนาะพี่น้อง ว่ามันแข็งหรือยัง ว้าว โอ้ยกำลังแข็ง แต่ยังไม่แข็งจัด แข็งแล้ว สุดยอดเลยจ้า นี่จ้าแข็งแล้ว ในนี้จะแข็งกว่า ตรงนี้จะแข็งกว่าหรือเปล่า อันนี้ละเนาะพี่น้องเลิกงานมากอะ่ะ นี่ยังฝนตกบ่ค่อยฮ้อนบ่ได้เลยบ่ค่อยอยากกินบ่ได้ มื้ออื่นนี่ยัน จัดเพิ่นแล้วแหละนี่ฮ้อนๆเนาะพี่น้อง กินเย็นๆชื่นใจ